สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกนะครับ วันนี้เราก็มีสวนทุเรียนแปลงสวยอีกแปลงหนึ่ง มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกแล้วนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสารสิทธิ์ เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ 13 ไร่นะครับโฉนดพร้อมโอนได้เลย พิกัดอยู่ที่อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี มีต้นทุเรียนอายุ 4 ปี มีทั้งหมด 300 ต้นนะครับ ปีหน้าก็จะให้ผลผลิตทั้งสวนแล้วนะครับ ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์ งามทุกต้นเป็นสวนสำเร็จ ระบบน้ำ ระบบไฟ ติดตั้งไว้ครบวงจรเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนระบบน้ำก็เป็นระบบน้ำแบบสปริงเกอร์มาตรฐาน ติดไว้ตามต้นทุเรียนทุกๆ ต้น เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตรรดต้นทุเรียน ก็ใช้น้ำในสระที่ขุดไว้ภายในสวน1สระขนาด 1 ไร่ลึก 15 เมตร และมีบ่อบาดาลอีก 1 บ่อ น้ำดีมีตาน้ำ มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี น้ำไม่เคยแห้งเลยนะครับ ส่วนไฟฟ้าที่ใช้ก็เป็นไฟฟ้า 1 เฟส เป็นไฟบ้านนะครับ ราคาขายยกแปลง 15 ล้านบาท ส่วนเรื่องราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรอง กับท่านเจ้าของสวนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ นัดชมเข้าดูสวนได้ทุกวันเลยนะครับ และส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากๆนะครับ ด้านหน้าสวนติดถนนคอนกรีตสาธารณะ แยกมาจากถนนสุขุมวิทก็ประมาณ 1 กิโล อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านนะครับ อยู่ใกล้ตลาดร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ ร้านเซเว่น แหล่งของกินของใช้อีกมากมาย และก็ยังอยู่ใกล้สถานที่ราชการด้วยนะครับ ไม่แออัดและก็ไม่เปลี่ยว เหมาะสำหรับทำบ้านสวนบ้านพักวัยเกษียณเลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนด ราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ